สวัสดีอีกครั้ง พี่น้องครับ โชว์ที่แล้วเราได้สรุปแล้วนะครับว่าเชลซีได้ที่ 3 แมนยูได้ที่ 4 เลสเตอร์ได้ที่ 5 ฉะนั้นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจครับ หัวตารางเป็นยังไง แล้วมีใครตกชั้นบ้างทุกช็อตเด็ดของนัดที่ 38 38th match ของ English Premier League จัดไป ปืนสงกรานต์เปิดบ้านเจอแตนหนีตายแล้วก็เป็นโอบาติกา 3-0 โอบาเมยังกองหน้าจากกาบอนครับ นัดนี้เหมา 2 ยิงรวม 22 ตุงในลีก แต่จะดีพอเป็นดาวยิงสูงสุดหรือไม่เดี๋ยวช่วงท้ายมี answer แต่วัตฟอร์ดสู้เว้ยเฮ้ย อย่างไรก็ตามสุดท้ายอาเซมีเฮ 3-2 ครับ จบที่ 8 ฮะ ปีหน้าลุ้นแชมป์แน่นอน เพราะว่าทีมอันดับ 1-6 เนี่ยนะฮะเขามีภารกิจต้องเตะบอลยุโรปกันแต่อาเซ จบแค่ที่ 8 นะฮะ ว่างครับ ดังนั้นฤดูกาลหน้า โอ้โห สดกว่าแน่ ส่วนผู้แพ้วัตฟอร์ดจบที่ 19 ตกชั้น สเปอร์เบลอไม่ได้ เพราะวูฟ หมาป่าแพ้แล้ว ดังนั้นไก่โคเรียนขอแค่เสมอจะแซงและแย่งอันดับ 6 ตั๋วใบสุดท้ายไปเล่นยูโรป้ากับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้แฮร์รี่เคนจัดไปบุกมานำ NC คริสตัลแล้ว 1-0 นะฮะและแม้จะจบ 1-1 ก็ยังดีพอให้สเปอร์ซนฮึงมินและโจเซมูรินโญ่
Shapai.
ได้ดีใจจบที่ 6 ศึกเบอร์ 2 ทีมเบอร์ 2 รองแชมป์แมนซิเจอทีม 2 เหมือนกันครับ 20 อันดับสุดท้ายนกทองนอริช เริ่มมานี่เจอช็อตเด็ด คอดอบอยสส 2-0 ครับ โอ้โห เพื่อนโดนประกบชู จบเอง แล้วก็ริยาดมาเรสถนัดซ้ายแต่ซัดขวา จบเกมตามคาด 5-0 แมนซิจบที่ 2 ส่วนแชมป์ปีนี้ลิเวอร์พูลงานเข้าครับ แค่ 26 วินาทีแรกนิวคาสเซิลขึ้นนำก่อน 1-0 แต่ท้ายครึ่งแรกเวอร์เจอร์ฟานไดโขกย้อย 1-1 ฮะ และโอริเก ลิเวอร์พูลบี้มาแล้ว 2-1 และซาดิโอมาเน่เทเจงเจง ชนะ 3-1 ครับลิเวอร์พูลจบสุดอลังคว้าแชมป์โดยมีแต้มเหนือแมนซิตี้ถึง 18 แต้ม เรือใบแมนยูและเชลซี 2-3-4 ฮะได้ไปบอลยุโรปถ้วยใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกเลสเตอร์จบที่ 5 นะครับ ก็ถ้าไม่นับปีที่ได้แชมป์ 2016 นี่เป็นการจบอันดับสูงสุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของจิ้งจอกสยามนะฮะสเปอร์ อันดับ 6 ได้ไปเล่นบอลยูโรถ้วยเล็กยูโรป้า วูฟ 7 อาร์เซนอล 8 ช้ำใจนัดสุดท้าย ส่วน 3 ทีมที่ตกชั้นบอร์นมัธ วัตฟอร์ด และนอริช ส่วนดาวยิงคุณผู้ชมครับ อันดับ 5 ซาดิโอ มาเน่ของลิเวอร์พูล และแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ อันดับ 4 ลิเวอร์อีกแล้วโมซาลาห์ Number 3 ราฮีม สเตอร์ลิงแห่งเรือฟ้า อันดับ 2 มี 2 คนคนละ 22 ประตูเพียร์ โอบาเมยางปืนสงกรานต์ส่งประกวด และแดนนี่ อิงส์แห่งเซาท์ และดาวยิงอันดับหนึ่งประจำฤดูกาล 2563-2564 จากจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจมี่ วาร์ดี้ ก็ล่อไป 23 ประตูครับ ก็จบไปนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมลิเวอร์พูลด้วยจริงๆดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าด้วยการเล่นแบบนี้การเล่นอย่างสวยงามการเล่นอย่างสุดมัน นี่แหละครับ สมควรจะเป็นแชมป์นะครับ แต่เป็นแชมป์ก็จะสามารถดีใจได้ประมาณแค่เดือนครึ่งนะฮะ เพราะว่ากลางเดือนกันยายนบอลอังกฤษฤดูกาล 2563 ถึง 2564 ก็จะกลับมา ก็คือทีมที่ไม่ได้เล่นบอลถ้วยทีมที่ไม่ได้เล่นบอลยุโรปรอบลึกๆ ก็จะมีเวลาพักกันแค่เดือนครึ่ง แต่สำหรับบางทีมอาจจะได้พักกันนิดเดียว และทุกความมันจะกลับมา หากคุณผู้ชมพี่น้องอยากจะเห็นเราจัดไปเรื่องอะไรใน ChampsChanneLs ก็สามารถมา subscribe กันได้ แล้วเดี๋ยว พฤหัสนี้ 5 ทุ่ม มาเป็นนักรบเปลี่ยนโลกกัน สวัสดีครับพี่น้อง หลายเสี่ยงตายในสนาม บ้างขวางเพื่อเปลี่ยนโลก เตรียมพบนักรบสุดกล้าสนามศิลป์ที่หลังพี่ก็แก้ผ้าเลยพี่
แก้ผ้าได้ต้อง <laughs> บ้าแน่นอน
วาดโป๊เปลือยมันเป็นศิลปะยังไงมันโรคจิตมันลามกหรือเปล่า พฤหัสนี้ 23 นาฬิกาที่ PPTV HD ช่อง 36 Sport Mafia โดยแชมป์พีรพล
แชมป์จัดไป